ถ้าอยากมีคีมคอม้าดีๆสักตัวและสารพัดประโยชน์ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Kniplex cobra ของเยอรมนี โดยรุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นนี้คือรุ่น 8701180 ซึ่งมีความหมายว่าคีมตัวนี้มีความยาวถึง 180มิลลิเมตรวัสดุคุณภาพคีมรุ่นนี้ผลิตจากเหล็กโครเมียม คุณภาพสูง ซึ่งเป็นโลหะผสมชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและทนทานเป็นพิเศษ วัสดุนี้ยังผ่านการชุบแข็งด้วยความร้อนและน้ำมันทำให้คีมมีความทนทานสูงและทนทานต่อความสึกหรอ โดยสรุปแล้วเนี่ยคีม Kniplex cobra เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของวิศวกรรมของเยอรมนีเลยนะครับ ผลิตจากเหล็กโครเมียมที่มีความทนทานนะครับ ให้ความแข็งแรงและอายุการใช้งานที่ยาวนาน การออกแบบที่ชาญฉลาดโดยเฉพาะคุณสมบัติการล็อกตัวเองทำให้คีมนี้มีประสิทธิภาพสูงและใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆครับ หากคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่เชื่อถือได้ และทนทานสำหรับงานประปา งานช่างเครื่องยนต์หรืองานซ่อมบำรุงทั่วไปคีม Kniplex cobra ตัวนี้เนี่ยคือการลงทุนที่คุ้มค่า และจะอยู่กับคุณไปอีกนานแสนนานครับ จากภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนสายฝักบัวนะครับไว้ใช้ในการอาบน้ำนะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนสายฝักบัวได้อย่างง่ายดายนะครับ สายฝักบัวตัวนี้ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยนานมากแล้วนะครับ มันก็จะมีสนิมเกาะนะคีมธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะถอดยาก แต่ถ้าใช้คีม Kniplex เนี่ยมันจะสามารถถอดได้ง่ายและลื่นมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าของดีจริงๆครับคีม Kniplex วัสดุก็โคตรดีครับ อยู่กับเราไปยาวๆครับ สวัสดีครับ